ทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโทเค็นค่ะที่น้องๆหลายคนเคยถามถึงนะ หรือบางคนอาจจะทราบแล้วว่าคือโทเค็นอะไร นี่คือ Buddy Token Coin นะคะ เข้าไปที่ร้านค้าแล้วมากดตรงที่แลกไอเทม จะเป็นร้านค้าคู่ซีค่ะทุกคน ก็จะมีแบบนี้เลย เป็นชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชุดอื่นอีกมากมายนะ น้องๆก็ ลองเลือกดูกันนะคะว่าใครอยากได้เป็นอะไร ส่วนจะเก็บโทเค็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะโทเค็นบัดดี้คอยจะได้รับจากการร่วมเล่นกับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าค่ะ ที่มีโบนัสร่วมกับทีมนะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือมีน้องที่ผู้เล่นใหม่นะคะ แอดเข้ามา เราก็จะมีขึ้นว่า มีโบนัสร่วมกันแบบนี้นะคะ กดดูได้ตามนี้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ส่วนเล่นเล่นได้ทั้งหมดทั่วไปและโหมด 44 หรือจัดอันดับได้หมดเลยนะคะ ก็จะได้รับวันละ 3 โทเค็นค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วก็นำมาแลกได้ในร้านค้าเลย